องข่อยไปเห็นรถไฟฟ้าไปเห็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าแหมอยู่ในอัน Shopee มึงแหน่เป็นตาฮักตาฮัก เป็นตาอันแบบเออเป็นตาอันขี่น่ะสิย่างให้เมื่อยเฮ็ดหยังเนาะเออว่าแล้วก็ได้บอกบ่ได้บอกคนอื่นนี่บอกเจ้าของนี่แหละเห็นแล้วก็อยากได้จังซี่นะเพราะว่าปกติก็ เป็นคนย่างไปเฮ็ดงานจังซี่แหมเห็น เห็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าแล้วก็เห็นรถจักรยานไฟฟ้าแล้วก็บ่อยากย่างเด้บัดนี้เห็นแล้วก็อยากได้อยากได้มาขี่จังซี่แหม มึงนี่เฮ็ดตะเอาะอยู่เป็นตาฮักตาฮัก ดีต่อใจเรารถ ไอ้สกูตเตอร์นี่นะสามารถอันพับได้พร้อมนี่นี่รุ่นนี้พับได้แล้วก็บัดนี้เฮาก็บ่ต้อง บ่ต้องคิดยากเรื่องหม้องจอดจังซี่แหมเออบางคนอาจสิคิดว่าซื้อมาแล้วสิไปจอดไว้ไสแม่นบ่เฮาบ่ต้องคิดยากหม้องจอดเฮาสามารถ เอาขึ้นมาไว้เทิงห้องเฮาได้เพราะว่ามันเป็นคันน้อยๆหนึ่งพับ เอามาพับแล้วก็ มันสิชาร์จอยู่ประมาณสี่ถึงห้าชั่วโมงขี่ได้ ยี่สิบกิโลเมตรเออ ชาร์จเทียหนึ่งอ่ะต่อต่อการชาร์จเทียหนึ่งนะขี่ได้ขี่ได้ยี่สิบยี่สิบกิโลเมตร ดีเลยล่ะพี่น้อง ก็ มันก็บ่ถึงกับว่าเปลืองสินะเออชาร์จเทียหนึ่งสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมง บัดนี้เฮาก็เอาไปขี่ได้ ตั้งยี่สิบกิโลเมตรพุ่นนี้สิขี่ไปฮอดพุ่นอยู่บ่ แค่อันแค่ห้องกับมาอันกับ โรงงานแค่นี้นึงคือสิบ่ฮอดดอกเนาะ ถ้าเฮาบ่ขี่ไปปากซอยปากซอยก็บ่ฮอดคือเก่าล่ะ จากอันจากบ้านพักข่อยหรือว่าจากโรงงานจังซี้ ไปปากซอยไปกลับก็บ่ฮอดยี่สิบกิโล ไปได้แบบชิวๆอยู่แล้วจังซี้นะเออแล้วมันก็อันพับพับได้พับได้แล้วบัดนี้อันก็อันเอาขึ้นรถปิกอัพหรือรถอันท้ายรถก็ได้จังซี้นะแต่ว่าจักรยานไฟฟ้าน่ะมันพับบ่ได้นะพี่น้อง <laughs> จักรยานไฟฟ้ามันคันใหญ่อันนี้มันเป็นสกูตเตอร์นี่ตัวนี้มันเป็นสกูตเตอร์มันพับได้จังซี้นะ มีไฟเลี้ยว แต่ว่าถ้าเป็นอันจักรยานไฟฟ้ามันพับบ่ได้แต่ว่าถ้าสกูตเตอร์ตัวนี้มันพับได้ สามารถอันเฮาขี่มาแล้วเฮาก็เอาอันขึ้นห้องเฮาเลยน้ำหนักบ่หนักบ่หนักปานใดเบาเบา ผู้หญิงนี่สามารถอันเอาขึ้นมาเทิงห้องเฮาได้เลยอ่ะ บ่ต้องใส่แรงผู้ชายจังซี้แหม เดี๋ยวอันสิแปะพิกัดไว้ให้เออไปเห็นใน Shopee นะเดี๋ยวสิแปะพิกัดไว้ให้เผื่อมีคนอยากได้จังซี้นะ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ ถ้าข่อยเบิ่งนะเดี๋ยวเดี๋ยวนึกก่อนข่อยเบิ่งอยู่ประมาณ สองพัน กว่าน่ะเออสกูตเตอร์ตัวนี้ สองพัน กว่าบาท น่ะเอามาใส่มีหลายสีอยู่เด้พี่น้อง <laughs> บ่ได้มีแต่สีนี้แต่ว่าบังเอิญไปเห็นแต่สีนี้จังซี้แหม ก็เลยอันได้ได้เอามาแต่สีนี้แต่ว่ามันมีหลายสีอยู่สีดำสีหยังก็มีสำหรับคนที่แบบว่าบ่มักสีฉูดฉาดจังซี้นะสีดำสีทึบๆก็มีอยู่เออลองไปเบิ่งเด้อเดี๋ยวสิแปะพิกัดไว้ให้